อันนี้เริ่มเลย
เริ่มแล้วค่ะ
ก็ยี่สิบ
เออใช่ค่ะ
같이 저는 이십 년 돼서 기분이 어떤 어떤지
네.
이십 년
지금 태국도 마찬가지고 전 세계적으로 K-뷰티 브랜드들이 많이 좀 퍼져 있는데요. 자, 얘기하고 갈까요? 이렇게 퍼져 있는데요. 어, 잇츠스킨은 역사적으로 이십 년이 된 K-뷰티 브랜드 중에서도 일 세대 스킨케어 브랜드입니다. 그래서 요번에 이십 주년이 되었는데 태국에서 여러분들과 함, 함께 할 수 있어서 너무 기쁩니다.
ก็คือเพราะว่า It's Skin นะคะก็คือเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของในเรื่องสกินแคร์ของทางเกาหลีอยู่แล้วก็รู้สึกว่า ยี่สิบ ปีเนี้ยที่อ่าทางแบรนด์นะคะได้สั่งสมประสบการณ์มาก็คืออยากจะเอามาเปิดเผยให้กับคนไทยแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจมากๆในครั้งนี้ที่อ่าได้มาที่เมืองไทยรอบนี้ด้วยใช่ก็คืออยากจะให้แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่เหมือนยังเป็นแบบ history ของความสวยงามของเกาหลีอยู่ใช่ K-Beauty นะคะ
ค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้ใช่ไหมคะก็วันนี้ตื่นตื่นเต้นมากๆค่ะก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ It's Skin จัดงานครั้งใหญ่ในปีนี้นะคะก็ปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ แล้วค่ะเราก็เลยถือโอกาสที่ว่าเราได้ร่วมงานกับคุณมีนคุณดังและคุณแม็กกี้นะคะก็เลยถือโอกาสมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วก็ในตลอดทั้งปีนี้เราก็จะมีสินค้ามากมายค่ะให้คนไทยได้ลองใช้กันค่ะ
ต่อไปค่ะจุดเด่นของแบรนด์ค่ะที่แบบครองใจคนไทยเลยคืออะไร
ใช่ก็ค่ะก็ It's Skin อยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วเนาะก็ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้ It's Skin ไม่หยุดพัฒนาค่ะเรามีคุยกับทาง อาร์ ดี feedback มากับทางเรา feedback มาไปกับทาง อาร์ ดี ที่เกาหลีตลอดค่ะเพราะ It's Skin มีโรงงานของตัวเองก็ผลิตสินค้าของ It's Skin นะคะเป็นจากโรงงานของ It's Skin เองโดยตรงเลยค่ะเรามีการ feedback ไปกับทาง อาร์ ดี ที่เกาหลีตลอดเวลาค่ะว่าผู้ใช้มีความตอบรับยังไงบ้างโดยเฉพาะเอ่อ feedback จากคนไทยนะคะเราก็มีการพัฒนาสูตรมาเรื่อยๆเพื่อตอบรับตอบโจทย์กับผู้ใช้คนไทยมาตลอดค่ะ
또 태국 사람들 그 여전히 좋아하는 특징이 뭔가요?
태국 사람들이
어, 그 여전히 좋아하는 브랜드니까 특징이 뭘까요?
찡.
지금
어, 잇츠스킨은, 잇츠스킨은 브랜드명 그대로 잇츠스킨, 브랜드답게 나답게 라는 브랜드입니다.
그래서 어, 이 브랜드는 개개인의 맞춤 솔루션을 제공할 수 있는 브랜드이기 때문에 그 브랜드라는 측면에서 저는 굉장히 자신 있고 예, 태국 사람들에게 그런 측면에서 굉장히 강점이 있다라고 저는 생각을 합니다.
ก็อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าชื่อแบรนด์นะก็คือคำว่า It's Skin อยู่แล้ว ก็คือเป็นการตอบโจทย์อ่าปัญหาผิวของคนไทย ก็คือคนแต่ละคนนะคะจะมีปัญหาผิวที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์ แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดของสกินแคร์ให้ทุกๆคนด้วยอะค่ะใช่ก็เลยคิดว่าคนไทยก็จะชอบ
ถามถึงเป้าหมายต่อไปค่ะ It's Skin เรามองเป้าหมายคิดว่าไว้ยังไงบ้าง
그리고 미래 목표는 어떤지
미래, 미래 목표. 어, 이츠스킨은 한국에서 굉장히 브랜드로서 잘 정착이 되어 있습니다. 저희 앞으로의 목표는 글로벌 고객들에게 더 많이 저희 브랜드를 확산시켜서 보여주는 것인데, 일단 동남아에는 저희가 지금 플레이를 하고 있는 곳이 사실 태국이 메인 저희가 국가입니다. 그래서 태국을 어, 저희 이런 어, 정말 매력적인 행사를 통해서 태국 고객들에게 확산하고 그거를 발판으로 저희가 말레이시아, 싱가포르까지 너무 예, 더 잘하고 싶습니다.
ก็คือในอนาคตนะคะหมายว่าตอนนี้ค่ะแบรนด์ It's Skin นะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างอ่ะมีชื่อเสียงในประเทศเกาหลีอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้มาเห็นว่าที่เมืองไทยอ่ะมีอีเวนต์อย่างเงี้ยคือทุกคนให้รับให้ความสนใจมากๆ ก็เลยอยากจะเปิดเผยออกไปอ่าในประเทศเพื่อนบ้านของเมืองไทยด้วย เช่นพวกมาเลเซียหรือว่าอ่าประเทศใกล้เคียงดีกว่าในอนาคต
มันเป็นยังไง
ค่ะ
เป้าหมาย มองไว้ยังไงบ้างเราจะขยายอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ในปีนี้นะคะตลอดทั้งปีค่ะ เรามี plan จัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็น Pop Up หรือ Road Show นะคะก็ ในปีนี้อย่างที่บอกว่าเรามีสินค้ามากมายหลายตัวที่เตรียม launch ออกมานะคะ ก็ เอ่อ และด้วยเรามีพรีเซนเตอร์ทั้งสามคนค่ะ ก็คิดว่าเราจะได้มีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนได้ร่วมจอยกันตลอดทั้งปีแน่นอนค่ะ
ถามคุณแบตตี้นิดนึงค่ะ อย่างพรีเซนเตอร์หลายๆคนอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นน้องทั้งสามคนนี้คะ
อย่างอย่างคุณมีนะคะวันนี้ปีนี้เราเข้าปีที่สามแล้วที่อยู่ด้วยกันมาก็ดีใจมากๆที่ได้ได้ร่วมงานกันมาตลอดสามปีนี้ค่ะ ก็เลือกทั้งสามท่านเพราะว่า ด้วยด้วยความที่สกินแคร์ค่ะเป็น เป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะจริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะทุกท่านใช้สกินแคร์อยู่แล้ว แล้วก็คุณมีนเรารู้สึกว่าเขาเอ่อ represent สินค้า It's Skin ได้ค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะ และในส่วนของคุณดัง ก็มีมีความ วัยรุ่น ซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกทุกทุกคนก็น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักคุณดังค่ะ ก็เลยดึงเขาเข้ามาร่วมงานด้วยกันค่ะ สุดท้ายคุณแม็กกี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมอีเวนต์ใหญ่ด้วยกันค่ะ ก็เลือกคุณแม็กกี้มาค่ะ เพราะว่าในปีนี้เรามีเซรั่มตัวใหม่หลากหลายสูตรเลยค่ะ ให้ได้เลือกกันแล้วก็รู้สึกว่าคุณแม็กกี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็เข้ากับลุคผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
อ่าถ้างั้นฝากถึงผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะวันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างแล้วก็สามารถซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ ช่องทางการขายของเรานะคะ มีตั้งแต่หน้าร้านนะคะที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ แล้วก็เดอะมอลล์บางแคค่ะ นอกจากนี้เรายังมีที่คิสแล้วก็ EVEANDBOY แล้วก็คอนวีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ insert นะคะ
น้อย